รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สติเนอปัญญาเนอสติเนอปัญญาเนอ ธรรมะทำให้เราเรียนรู้สอนให้เรานั้นอยู่ได้อย่างสดใส ธรรมะทำให้เราสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ทำให้เราผ่อนคลาย ธรรมะทำให้ใจสบาย ธรรมะทำให้ใจสบาย ปัญญาผ่องใส จิตใจแข็งแรง
ใบบุญเณรน้อย ตอน ลุงฉุยกับแมวแสนรัก
เช้าวันนี้เหล่าสามเณรน้อยของวัดอิ่มบุญจะต้องมาเรียนธรรมะกันที่ห้องเรียน แต่ลุงฉุยกลับยังไม่มาเปิดห้องให้หลวงพี่แม่ตาจึงให้ปลาก้างไปตามลุงฉุยมาพบ เมื่อลุงฉุยมาถึงห้องเรียน ทุกคนต่างก็เห็นว่าลุงฉุยเมาไม่ได้สติ พูดจาไม่รู้เรื่องเลยล่ะค่ะ
หายไปแล้ว อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ไม่รักกันเลยหรือยังไง
เอ๊ะ แกเป็นอะไรของแกนะ ปกติลุงฉุยแกไม่ดื่มเหล้านี่นา
หลังจากที่เกิดเรื่องหลวงพี่แม่ตาจึงวานให้ปลากั้งไปดูลุงฉุยว่ามีอาการดีขึ้นหรือยัง แต่ปลากั้งกลัวที่จะต้องไปคนเดียว เลยชวนใบบุญไปเป็นเพื่อนค่ะ
เมียวเมียว
ปลากั้งแต่ดูนั่นสิ
เมียวเมียว
ว้า
อะไรกันใบบุญ ปลากั้ง ส่งเสียงเอะอะโวยวาย
ปะผีแน่เลยหลวงพี่
เมียวเมียวไอ้ขาวลูกพ่อออกมาหาพ่อเถอะเมียวเมียว
ผีเผลอที่ไหนกัน นั่นมันลุงฉุยมาตามหาแมว
หลวงพี่ครับ พรุ่งนี้ผมขอไปช่วยลุงฉุยตามหาแมวได้ไหมครับ
อืม ก็ดีเหมือนกันนะใบบุญ
เช้าวันต่อมาเด็กๆทั้งสองก็พากันออกไปตามหาแมวในที่ต่างๆ แต่ก็กลับไม่เห็นวี่แววของเจ้าขาว แมวลุงฉุยเลยค่ะ
ฮ่า เจ้าแมวเหมียวไปอยู่ไหนนะ สงสารลุงฉุยเนาะปลากั้งฮ่า
เมียวเมียว
นั่นสิ แกก็คิดเหมือนกันใช่ไหมเจ้าเหมียว
เมียวเมียวเมียว
ฮะเจ้าขาว
เย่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 เจอแล้ว
เมียว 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 เมียว
เจ้าขาวเหมียวเหมียว เจ้าขาวลูกพ่อกลับมาหาพ่อแล้ว ขอบใจมากๆเลยนะที่ตามหาเจ้าขาวจนเจอ เณรใบบุญกับปลากั้งอยากได้อะไรบอกมาเลย เดี๋ยวลุงจัดให้
ผมขอแค่ให้ลุงฉุยรับปากว่าจะเลิกดื่มเหล้าเวลาที่มีปัญหาแค่นั้นก็พอครับ
ได้สิได้สิไม่มีปัญหาเลยเณรใบบุญ
สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากเณรใบบุญในตอนนี้ก็คือ เรื่องของศีล5ข้อที่ 5 ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา นอกจากของมึนเมาแล้ว ยังรวมถึงเครื่องดื่มที่ไม่มีประโยชน์ ที่เป็นโทษต่อร่างกาย อย่างเช่นน้ำอัดลม ถ้าดื่มมากไป อาจส่งผลไม่ดีต่อร่างกายน้องๆได้เช่นกันค่ะ
สนับสนุนโดย กสทช และ กทปส ผลิตโดย บริษัท เอซ อัพ สลีฟ จำกัด